นี่คือพี่แต๋วจงบุญคงอ่อน สุดยอดแฟนพันธุ์แท้มิตรชัยบัญชา เมื่อปี 2544 วันนี้นำรางวัลแฟนพันธุ์แท้นะครับ มาไหว้กระดูกมิตรชัยบัญชา ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลก นี่ซูมข้อความให้ดูชัดๆเลยนะครับ เขียนว่าคุณคือสุดยอด แฟนพันธุ์แท้ มิตรชัยบัญชา 12 มกราคม 2544 นี่ครับพี่แต๋วถือรางวัลโชว์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่ไปด้วยก็ ถือรางวัลโชว์นะครับ คุณบัญชาก็ถ่ายภาพนะครับ แล้วจากนั้นคุณบัญชาก็ถือรางวัลโชว์เหมือนกันนะครับ
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่หลังจากที่ว่ามาหลายหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้นำรางวัลนี้มาให้คุณมิตรได้ชมนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยได้นำรางวัลนี้แฟนพันธุ์แท้ของคุณมิตรชัยบัญชา มาให้ได้ชมให้คุณมิตรได้ชมนะคะ เหตุที่ดิฉันได้ เลือกไปปิดเรื่องสวรรค์เบี่ยงนี่นะคะ เพราะว่าตัวดิฉันเนี่ยสมัยที่ทำงานอยู่ที่แถววัดราชบพิตรนะคะ มีน้องคนหนึ่งน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่าวันนี้คุณมิตรชัยบัญชาจะมาถ่ายทำหนัง แต่ดิฉันก็ไม่ทราบแล้วค่ะว่าเรื่องอะไร แต่ในใจเนี่ยจะทำยังไงเนาะได้เห็นคุณมิตรสักครั้งหนึ่งคิดไปคิดมาก็เลยคิดไม่ออกแล้ว เลย หนีหัวหน้าลงไปเลยค่ะ หัวหน้างานลงไปดูเขาถ่ายทำก็ได้เห็นตัวจริงของคุณมิตรนะคะ ตัวจริงหล่อมากค่ะ แล้วก็คุณมิตรเนี่ยสง่างาม สมกับคำเล่าลือเลยนะคะ ก็ดิฉันก็เลยตามไปดูหนังเรื่องนี้นะคะ เรื่องสวรรค์เบี่ยงเนี่ยค่ะ ก็อยากจะรู้ว่าฉากที่เราหนีหัวหน้างานไปเนี่ยไปดูเนี่ยคือฉากไหน พอดูไปดูไปก็อ๋อเป็นฉากที่คุณมิตรเข้าไป อธิษฐานขอให้เจอนางเอกเพราะว่านางเอกเนี่ยหนีไปจากเขาก็อยากจะให้ตามเจอ เพราะว่าตามไหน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 ก็ไม่เจอก็เลยไปขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นฉากนี้ที่ดิฉันแบบ ดีใจมากดีใจมากที่ได้ไปดูฉากนี้ค่ะ ที่ดิฉันไปดูการถ่ายทำเนี่ยนะคะ ที่วัดราชบพิตรค่ะอยู่แถวคลองหลอดนะคะค่ะ ก็ดู พอเห็นก็จะมีน้องๆเด็กๆนะคะรอบล้อมไปหมดเลยค่ะ ที่กองถ่ายนะคะ ก็จะเห็นผู้กำกับคุณอดุลดุลยรัตน์คุณอดุลนี่กำกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของคุณมิตรค่ะ แล้วก็เป็นหนังที่ดังมาก หลังๆก็มาสร้างเป็นละคร สร้างเป็นละครหลายหลายครั้งมากเลยค่ะ ถ้านับได้กันประมาณ4 หรือ 5 ครั้งประมาณนี้ค่ะเฉพาะเรื่องสวรรค์เบี่ยงเนี่ยนะคะ ที่ไปดูการถ่ายทำเนี่ยนะคะ อยู่ในปีพ.ศ. 2513 นะคะ ก่อนที่คุณมิตรจะเสียชีวิตก็ประมาณสัก 4-5 เดือนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอทราบว่าคุณมิตรเสียชีวิตก็งงมาก งงงออกมาจากโรงหนังแม่พาไปดูหนัง ออกมาเด็กก็ร้องขายหนังสือพิมพ์ว่ามิตรชัยบัญชาตายแล้วมิตรชัยบัญชาตายแล้วดิฉันก็กำลังออกมาจากโรงหนังก็งงๆนะคะเอ๊ะมันจะเป็นความจริงไหมเนี่ยหรือว่าเขาล้อเราเล่นหรือว่าโฆษณาหนังจึงกลับมาบ้านก็ฟังข่าวจนถึงรุ่งเช้าเลยค่ะจึงได้แน่ใจว่าโอ้คุณมิตรเสียจริงๆแล้ว ในใจคิดว่าถ้าคุณมิตรไปแล้วตายแล้วเนี่ยใครจะเป็น คนแสดงหนังให้เราดูแล้วเราจะไปดูใครคงไม่มีใครที่แบบเหมือนเขาอีกแล้วเหมือนคุณมิตรอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็นั่งทบทวนพอดีกลับมา นั่งรถสายรถเมล์กลับมานั่งคิดทบไปทบมาหัวสมองก็อยู่เงี้ยเอ๊ะคุณมิตรตายจริงหรือเปล่าคุณมิตรตายจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะถึงที่เลือกไปปิดเรื่องสวรรค์เบี่ยงเป็นความประทับใจ ในใจมาตลอดเลยนะคะว่าเราเนี่ยได้เห็นตัวจริงของคุณมิตรจริงๆได้เห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิต ถึง ได้มาปิดใบปิดที่จอประวัติศาสตร์ของที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาของคุณบัญชาวาจาสุวรรณที่พิษณุโลกเนี่ยนะคะ ก็ดิฉันอยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะถ้าใครมีความอยู่ในใจฝังใจกับภาพยนตร์ที่คุณได้ดูคุณมิตรแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ได้นะคะที่คุณรักหรือว่ามีความผูกพันคุณพ่อคุณแม่พาไปดูหรือว่าไปดูเองอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานี่นะคะที่พิษณุโลก